เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้จะมาทำการเคลียร์สิ่งที่ยากที่สุดดีกว่าของกิจกรรมให้มันอัปเดตใหม่เข้ามาของวันก่อนเพราะว่ามันจะมีอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์เราใช่ไหมอย่างแรกก็คือกาชาใหม่เป็นกาชาของตัว แอล อาร์ Omega Shenron เหรียญเขียวมีกาชาใหม่มีตัว อี ซี เอ เซตใหม่เข้ามาแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะมี อี ซี เอ แอล อาร์ Baby เข้ามาด้วยแล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็มีการอัปเดตด่านของ Shadow Dragon เป็นด่าน Challenge Event ด่านสุดท้ายนะครับก็คือด่านของ Omega Shenron เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ยากสุดแล้วของ Event ครั้งนี้ดังนั้นผมจะขอมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนละกันนะมันยากยังไงมันอะไรยังไงเดี๋ยวไปลองดูเลยนะฮะโดยที่ผมเนี่ยใช้เป็นทีม Full Power ในการเล่นผ่านนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นเฉยๆจากจัดทีมไปเล่นอย่างเงี้ยน่าจะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวรอดกันได้น่าจะหาทีมหาอะไรเก่งๆผ่านได้แหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าไอ้ด่านเนี่ยมันมี mission บังคับด้วยนะครับ mission บังคับมีอยู่สอง mission ก็คือ mission แรกผ่านโดยการใช้ทีมของ Final Trump Card ซึ่งผมมองว่า Final Trump Card เนี่ยตัวละครเก่งมันเยอะไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับน่าจะสามารถจัดผ่านกันได้แล้วก็อีก cat นึงที่เป็น cat บังคับก็คือ cat ของ Full Power ซึ่งผมว่า cat เนี่ยจะมีปัญหากันส่วนใหญ่เพราะว่าตัวละครเก่งๆมันมีไหมมันมีนะแต่ว่าถ้าจะแบบมาจัดทีมหรือว่าจัดเป็นทีมทีมหนึ่งเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทั้งหกตัวเนี่ยมันก็น่าจะดูแย่กว่าพวกทีม Final Trump Card แน่นอนนะครับเพราะว่ายิ่งต่างคนต่าง ไอ ดี นะตัวละครมากน้อยไม่เท่ากันนะครับพอเป็น cat เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า cat Full Power เนี่ยผ่านยากกว่า cat Final Trump Card แน่นอนเพราะว่าตัวละครมันน้อยกว่าแล้วก็ตัวละครเก่งมันก็ไม่ได้เยอะกว่าทีมที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าผมจะผ่านหรือเปล่าเพราะจริงๆยังเล่นไม่ผ่านเลยนะครับ <laughs> มันเป็น mission ที่ว่าต้องใช้ดวงในการเล่นด้วยนะเอาเข้าจริงแล้วมีตัวละครครบอย่างเดียวไม่ได้นะฮะจริงๆเกมนี้ก็คือใช้ดวงทุกอย่างแหละทั้งดวงเปิดกาชาดวงลุ้นโอกาสต่างๆจากตัวละครคือตอนแรกอะผมจัดเป็นทีมผสมไว้แต่ว่ามันบีบบังคับมากเกินไปนั้นน่าจะไม่มีอิสระในการจัดทีมเลยผมก็เลยช่างแม่งและโละหมดทุกอย่างเอาเป็นทีมบูลลี่ไปเลยก็คือชื่อทีม Full Power ไปเลยนะครับให้มันจัดง่ายๆหน่อยเพราะว่าที่ผมจัดทีมผสมอ่ะผมต้องเน้น mission แบบ Full Power แล้วก็ต้องแบบหาตัวละครตรง cat ผู้นำได้ไงมันเลยแบบจัดทีมยากก็เลยนี่แหละใช้ทีมเนี่ยน่าจะผ่านไหวเพราะว่าจะมีตัวเพื่อนอย่างโกคูสี่ที่เรายืมมาเนี่ยสามารถเอามาแบกได้และผมเจเป็นตัวละครดาวลุงลิงสิบด้วยนะครับอัพเบิลยี่สิบเจ็ดถือว่า perfect เลยทีเดียวที่เหลือคือขึ้นอยู่กับว่าจะเล่นผ่านหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับยังดีที่ว่าไอ้ด่านหาเนี่ยมันไม่ได้แบบเหมือนกับด่านเลโซนไงในแง่ของการเล่นได้จำกัดวันละสามครั้งห้าครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีอย่างนั้นแต่ว่าความยากเนี่ยยากกว่าเลโซนหลายๆด่านเลยเขาบอกให้นะครับคือด่านเนี่ยผู้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะอาจจะชินเฉยชาไปแล้วเพราะว่าเราน่าจะ เคยสู้กับมันมาแล้วแต่ว่าผู้เล่นเซิร์ฟ จี บี เนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนไง ซึ่งบอกเลยว่าด่านเนี่ยมันมาก่อนซามัสเลโซนนะครับเป็นด่านที่ว่ามาช่วงแรกอะ่ะขึ้นชื่อว่ายากสุดในเกมเลยและผมมองว่าถึงแม้ตอนเนี้ยก็ยังคงยากที่สุดอันดับต้นๆอยู่ดี ไม่ลองจากซามัสก็ยากกว่าซามัสไม่ก็ยากเท่าๆกันเลยอะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันอ่ะ ด้วยความที่ว่าผมเล่นตายกับด่านนี้ไปไม่น้อยเหมือนกันก็เลยจะพอแนะนำได้บ้างนะครับตรงนี้ผมจะเล่นแบบใน phase แรกอ่ะผมจะเล่นโดยที่ว่าผมไม่เสีย item เลยเพราะว่า phase แรกมันมีวิธีรับมือง่ายๆก็คือใช้ตัวละครสาย lower เอ ที เค ไปสู้นะครับเพราะว่า phase แรกเนี่ยมันไม่กันสถานะลด damage เราใช้พวกตัวฮังฟ้าเบอร์วายหรือว่า ฮังบีสพริกส้มยิงท่าใหญ่ โกเบฟ้าเบอร์วายยิงท่าใหญ่ในการลด damage ใส่มันได้นะครับ จะได้ทำให้ด่านมันก็ตีใส่เราได้เบาลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าความน่ากลัวของ phase แรกไม่ค่อยจะเท่าไหร่ครับเพราะว่าของจริงจะไปเริ่มตอน phase สองสุดท้ายมากกว่า phase สอง phase สาม นะผมลืมบอกว่าด่านมีสีอะไรบ้างอ่ะอย่าง phase แรกเนี่ย phase เนี้ยสีเขียว phase ที่หนึ่ง phase ที่สองจะเจอกับสีแดงและ phase สามเจอสีม่วงนะครับ ความยากคือสอง phase หลังเพราะว่าสอง phase หลังเนี่ยมันจะสามารถตี group attack ใส่เราได้ซึ่งนั่นคือความยากของจริงนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครยัง จำการตี group attack ของซามัสเลโซน phase แรกได้ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับตีแรงพอๆกันเลยนะแล้วผมว่าไอ้ด่านเนี่ยแม่งตีแรงกว่าด้วยซ้ำมั้ง ในคำที่ว่าแม่งตีหมู่ phase สุดท้ายอะฮะ ซามัสมันยังไป phase ที่สอง phase ท้ายของซามัสเลโซนอะเป็นด่านตีเดี่ยวไงแต่ว่าด่านเนี่ย phase ท้ายแม่งตี group attack ได้ ก็เลยค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นที่ผมจะแนะนำช่วงแรกก็ไม่มีอะไรนะครับช่วงแรกเป็นช่วงที่ว่าตัวละครในทีมเนี่ยจะได้แบบบิวอัพอะไรกันซะมากกว่านะครับได้ทำการเก็บ stack defense เก็บพลังบิวอัพให้เครื่องติดมากกว่าไม่ได้มีอะไรมาก อ่ะเมื่อกี้โดนยิงไม้ตายใส่นะครับ ความแสบของ phase แรกเนี่ยถึงแม้จะไม่ยากเท่าสอง phase หลังแต่ว่าความแสบก็คือท่าไม้ตายใน phase แรกนะ มันสามารถ seal ใส่เราแล้วก็ stun ใส่เราได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนดักหน้าเนี่ยจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าโดนดักหน้าเข้ามาใส่ช่องแรกอ่ะจะเคืองเลยเพราะว่า หลังจากโดนดักหน้าเสร็จปุ๊บ ตัวละครนั้นน่ะจะไม่สามารถโจมตีต่อได้เพราะว่าโดนซิลนั่นเองนะครับก็เลยค่อนข้างจะแอบเคืองได้บ้างนะฮะแต่ก็ ไม่น่ามีปัญหา อย่างน้อยก็ถ้าเกิดพิโกโลโดนก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ มันเอามาสายรับตีอะไรพิโกโลเนี่ยโดนเข้าไปก็ไม่เจ็บแสนสอง โดนเข้าไปก็ได้บิวอัพให้มันตีแรงขึ้น defense เยอะขึ้นก็ไม่เสียหายนะครับ เรามาโฟกัสแค่แบบตัวละครที่ว่าต้องยิงไม้ตายเพื่อเก่งดีกว่า เช่นนี่แหละพี่แกคนนี้แหละครับฮังบีส ฮังบีสนี่เอามาจริงๆก็มันก็พอช่วยได้ใน phase สุดท้ายนะชนะทางสีอยู่ damage ก็น่าจะพอได้นะครับ ตีลด damage เข้าไปโอเคติดเบิ้ลไม้ตายถือว่าดีนะฮะ จะได้ตีแรงขึ้นหน่อยตรงนี้เนี่ยพวกตัวละครอย่างฮังเทนฮังบีสที่ว่ามันต้องยิงบ่อยๆให้เครื่องติดเนี่ยจะจะเล่นใน phase แรกได้ดีหน่อยนะครับ เป็นช่วง warm up ไม่ใช่อะไรนะ โอเคโบลี่ตีเข้าไป ผมต้องระวังพวกตัวละครสีเหลืองใน phase ที่สองให้ดีเลยนะ อย่างโบลี่เนี่ยอันตรายมากนะครับโบลี่นี่คือต้องรีบย้าย turn ให้ไวเลยถ้าไปเจอ phase สุดท้ายยังพอได้ไงมันชนะทางสีแต่ว่าสู้ phase สองเนี่ยไม่น่าจะ work เท่าไหร่นะครับน่าจะยากพอตัวเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยว เอ่อผมจะให้ จริงๆฮังเทนควรได้เก็บ passive อะไรบ้างนะไม่งั้นจะตามเพื่อนไม่ทันนะครับเนี่ย ผมมองว่า ผม เออยังไงดีวะเนี่ยโอ้คิดหนักเลยฮะ ยังไงก็ต้องให้โกคูสี่อยู่ role หลักงั้นผมเล่นอย่างนี้แล้วกันผมจะให้โกคูสี่ยิงท่าเล็กแบบจงใจท่าเล็กเลย จะได้ให้แบบตัวละครด้านหลังมาได้บิวอัพทันด้วยนะครับไม่งั้นคือน่ากลัวฮะฮังเทนของเรา ถ้าฮังเทนเครื่องไม่ติดคือไปไม่รอดนะครับยิ่งเจอ phase ที่สามสีม่วงนี่คือน่ากลัวมากนะฮะโกคูสี่ก็จงใจยิงท่าเล็กไปสี่ล้านเก้านะครับ ไม่แรงมากเท่าไหร่ ลด damage ด้วยครับสวย แล้วก็ตัวนี้โกเบฟ้าเบอร์วายเจ็ดล้านแปดเอาเข้าจริงถ้าโกเบฟ้ามันติดคินี่ก็น่าจะ จบได้หรือเปล่า <laughs> นั่นไงพูดปุ๊บแม่งคิเลย เหลือให้ฮังเทนได้ตีก่อนอย่าเพิ่งรีบไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องคิพอแล้ว ให้เพื่อนได้ตีบ้างนะคุณคุณทั้งหลายโอเคห้าล้านนะครับ ไม่น่าตายไม่น่าไม่น่าสวย โอ้แม่งเหลือเลือดน้อยมากเลย กะจะให้ฮังเทนได้เก็บสักตีสองสามครั้งดูทรงน่าจะครั้งเดียวจอดแล้วมั้ง หกล้านสี่เอ้ยไม่ครั้งเดียวจอดนะครับ โอเมก้ามันหลบเราได้ ขอบคุณมากเพื่อน ทีนี้หมายความว่าเราฆ่าไม่ตายหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเคติดเบิ้ลธรรมดาได้อยู่ครับสวย มาทีนี้เริ่มเฟสสองแล้วนะครับพอเข้าเฟสสองเนี่ยผมจะเริ่มใช้ item ได้แล้วเพราะว่า น่ากลัวนะครับอันตรายมาก เพราะว่า อันตรายอ่ะยังไงอันตรายก็คืออันตรายนะครับแต่ ในกรณีแบบนี้ตัวละครยังคงเหลือความสามารถในการกาดอยู่ทั้งสองคนเลยทั้งทั้ง turn เนี่ยการ์ดหมดเลยอ่ะพิโกโลการ์ดโกฮังการ์ดโกคูก็การ์ดผมมองว่า ตอนเนี้ยผมยังไม่ต้องใช้ item ก็น่าจะรอดตายได้มั้ง คิดว่านะ ดังนั้นผมจะไม่ใช้นะครับผมจะเก็บไว้ละกัน ยังไม่ควรใช้ตอนนี้เท่าไหร่ เนาะแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้ตัวโกคูนกเล่นช่องสองไปแทนนะครับ เพราะว่าอันตรายที่จะให้ฮังบีทเล่นช่องสอง เดี๋ยว ไม่ใช่อะไร ถ้าโกนกมันอยู่โลหลักจะได้มีสิทธิ์ชุบชีวิตได้ไงเออ จะได้แบบมีประกันชีวิตให้เราได้หนึ่งหนึ่งอึกใจได้ครับแสนสี่ ถือว่าแรงนะ <laughs> พิกโล defense ห้าแสนกว่าหกแสนมั้งเมื่อกี้ มีการ์ดนะครับ โดนยิงเข้ามาแสนสี่ก็เป็น damage ที่ไม่ควรประมาทอย่างยิ่งนะฮะ แต่ก็พอได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ item ไง เออ ทีนี้คือน่าจะวางใจได้นะครับ เพราะว่ามันตีไม้ตายไปแล้ว โกคูนกมีการ์ดก็น่าจะรอดตาย defense stack อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โกฮังก็ยังคงการ์ดได้อยู่ก็น่าจะรอดตายเช่นกัน ดังนั้น เฮ้ย โอ้โห แรงเกิน เฮ้ย อันนี้ก็แรงไป เดี๋ยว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 โกคูนกจะรอดตายปะวะ ผมว่าโกฮังอะรอดอยู่ แต่ว่าโกนกมันโดนเตะสามหมื่นเลยเหรอเมื่อกี้ แรงไปหรือเปล่า เบิร์ดไม้ตาย สวย นั่นแหละ ต้องอย่างนั้น ช่วยทำมาหากินกันหน่อยครับทุกคน ยังไม่อยากตายตอนนี้เก้าล้าน โอเค ยังไง โดนตี group attack เข้ามาครับ โกฮังไม่เข้า พิกก็ไม่เข้า โกคูก็ เข้าหมื่นสี่โอเค บูลลี่แปลงร่างมาแปลงร่างจังหวะนี้ด้วย โอ้ยตายโหงแล้วมึงเอ้ยทำไงกับบูลลี่ดี แม่งบังคับใช้ item สองชิ้นทุกคนโคตรโคตรแย่โคตรแย่เลยโผล่จังหวะไม่ดีจัดๆทำไงได้เราโผล่มาตอนเราเลือดน้อยถ้าเราโผล่มาตอนเราเลือดประมาณครึ่งหลอดอย่างเงี้ย มันยังเสี่ยงโดนเตะแล้วไม่ตายรอดได้ไงแต่ว่าเลือดมันเหลือเก้าหมื่นอ่ะ ต่อให้ผมใช้ item ไปชิ้นหนึ่งอ่ะบูลลี่ก็โดน group attack อยู่ดีแล้วมันก็ตายผมต้องใช้สองชิ้นครับ อันนี้คือช่วยไม่ได้บอกเลยว่าช่วยไม่ได้จริงๆมันจำเป็นต้องทำนะฮะ เฮ้ย รู้สึกแย่ชะมัดญาติโดนบังคับให้ทำเนี่ยไม่ชอบเลยใครชอบบ้างว่าการโดนบังคับให้ทำ ไม่เอ้ย เราเลือดต่ำก่อนไงเออถ้าเราเลือดครึ่งหลอดอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันรอดได้ ใช้ชิ้นเดียวก็พอแล้วความแสบของด่านนี่ก็คือนอกจากมันตี group attack ได้ใช่ไหมครับมันสามารถฮิวเลือดได้ด้วยไง อันนี้คือแสบมากๆนะฮะทีเนี้ยผมต้องไป fight กับ phase สุดท้าย โดยที่ว่าผมไม่เหลือ item ป้องกันแล้วซึ่งแม่งแม่งเหี้ยมากเพราะ phase ท้ายมันตีโคตรแรงครับ อย่างน้อยสู้ phase ที่สามมาควรเหลือ item ป้องกันสักชิ้นหนึ่งดิวะอันนี้ไม่เหลือสักชิ้นเลยไม่ได้แล้วปะ <laughs> ไม่น่าไหวหรือเปล่าเอาล่ะครับ ต่อให้ผมมีเลือดเด้งจากโกนกหรือว่าโกคูสี่นะแต่ว่าผมมองว่าอันตรายอยู่ดี กับการที่ว่าเราไม่เหลือ item ในการใช้เลยอย่างเงี้ย ในการสู้ phase สามมาต้องพึ่งพลังของดวงมากๆเลยครับ บูลลี่นี่ตีเบิ้ลรัวๆนะครับ เบิ้ลแล้วคีก็ว่าไปอย่างนี้แหละโคตรแรงบูลลี่อ่ะจริงๆต่อให้ตัวละครแพ้ทางสีนะแต่ว่า มันก็สามารถแบกได้ถ้า damage มันแรงแล้วมันคีบ่อยอย่างเมื่อกี้นะฮะ สมบูรณ์แบบมากทีนี้ พิโกโลได้ความสามารถในการฟื้นเลือด perfect เลยครับพิโกโลได้ฟื้นเลือดด้วยนะฮะ ดังนั้น พิโกโลได้ฟื้นเลือดมีการ damage ติดตัวผมจะให้พิกอยู่ role หลัก แบบนี้โอเค อ่ะก็อย่างนี้แหละถูกแล้ว rotation ก็จัดมาตรงเป๊ะถูกเพงนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักอย่าง จริงๆนี่ถ้าเราเลี้ยงหลอดดกคังถึงก็น่าจะเป็นตัวช่วยในการผ่านที่ดีนะแต่ดูทรงไม่น่าทันนะครับ มันได้แค่ครึ่งหลอดเองอะ ถ้าเราเลี้ยงหลอดโดคังให้โกคูสี่เพื่อนได้กินได้ใช้นะน่าจะเป็นตัวช่วยในการผ่านที่ ที่ดีเลยนะครับ แต่ไม่น่าจะทันเท่าไหร่เพราะดูทรงมัน มันยังมันดูจะเร็วเกินไปนะ โอเค ผมต้องแบบผมต้องมาสู้กับแม่งโดยที่ว่าไม่เหลือ item ป้องกันแล้วผมคิดหนักเหลือเกินนะ phase สามเนี่ย ขนาดมี item ป้องกันยังคิดหนักเลยอันนี้ไม่เหลือ item ป้องกันสู้ phase สามกูตายโหงแน่ๆฮังเชน แอล อาร์ น่าจะเป็นคนปิดงานได้อยู่แล้วนะครับสิบห้าล้าน แล้วผมอัพคิสามสิบนะขอขู่ไว้ก่อนถ้าไม่ติดกูจะเคืองมากๆโอเคไม่ติดก็ตายอยู่ดีฮะ ตายตายเถอะขอร้อง <laughs> มาทีนี้เอาล่ะ โกคูสี่ผู้ลุกขึ้นยืนอีกครั้งจะกลับมาพอดียังไงเล่า แต่ว่าโกเบฟ้าไม่น่ารอดโอ้ย ผมคงต้องตัด action ให้ให้ฮังฮังบีตีตัด action ไปก่อนอย่างน้อยยังตัดกำลังในการตี group attack ของมันได้อยู่มั้ง ตีเข้าไปครับ ไม่โอ้โหไม่ถึงหลอดด้วยเข้าแค่ครึ่งหลอดเอง มา เอาละโกคูสี่ของเราได้โผล่มาแล้วนะครับผู้แบกของเรา เอ่อ เอ่อยังไงดีวะเนี่ย ก็ให้มันลิงก์กับโกเบอร์วายไปโกเบเบอร์วายอย่างนี้ โกเบเบอร์วายนี่โดนผมไม่รู้ว่ามันไอ active ฮังบีนเมื่อกี้มันตัด action group attack ดักหน้าหรือเปล่านะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ตัดเนี่ย บันไลแน่นอน ถ้ามันตัดช่องแรกไม่ได้นะอย่างน้อยอ่ะคือผมคิดว่าโกเบฟ้าเวอร์วายอ่ะอาจจะรอดได้หลังจากที่มันยิงไม้ตายไปแล้วไง แต่ถ้ามันโดนดักหน้า group attack เข้ามาเนี่ยมันก็น่ากลัวครับอันนี้ผมกำลังกังวลอยู่แต่ว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกนะครับเพราะเราหมด item ไปแล้วมีแค่ทางเดียวก็คือต้องลุยต่อเดินหน้าเท่านั้นนะครับชาชาไก่มามาลองดูซิว่ากูจะไหวหรือเปล่าเอาล่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องเป็นละมาถึงก็โดนเลยอ่ะเท่าไหร่โอ้โหไอ้เหี้ย มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย สิบเจ็ดล้านจากโกคูสี่ฟูลเวอร์ ดอกนี้เพื่อโกเบฟ้าเบอร์วายเว้ยไอ้เหี้ยใส่เข้าไป แบบ ขนาดตีสิบเจ็ดล้านนะ สิบเจ็ดล้านคีร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังดูไม่ค่อยเข้าจะแรงเท่าไหร่เลยวะ โกเบฟ้าเบอร์วาย ต่อให้หลังยิงแต่ว่ามันโดนเตะช่องกลางมาเยอะเหมือนกันนะจะไหวจริงดิ โอ้โหทุกคนผม ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะด่านแม่งเจอเจอตอนเฟสสองบังคับใช้ item สองชิ้นคือจบเลยอะถ้าผมยังเหลือ item ชิ้นหนึ่งนะผมคิดว่าผมน่าสามารถสู้ต่อได้เว้ย แต่ผมไม่เหลือไงแล้วโอ้ยบ้าโบโคแตกเหี้ย อย่านะ แล้วมันยิงไม้ตายใส่ช่องสองมึงยิงใส่ช่องอื่นก็ไม่ได้โอ้ยไอ้เหี้ย จบแล้วไปรีเกมนะครับ เราคงดวงแย่ไปหน่อยที่ว่ามันไปเสีย item สองชิ้นใน phase สองอ่ะเราควรจะเล่นแบบเสีย item สอง phase หลังอ่ะ phase ละชิ้นเว้ยถ้าเราเสียแบบ double ไปเลยใน phase สองมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่น่ารอดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องเล่นใหม่แล้วครับต้องหาจังหวะดีๆหน่อย เอาละครับตอนนี้คือผมกำลังสู้กับ phase สองอยู่นะครับซึ่งก็ใกล้จะจบ phase สองแล้วเมื่อกี้มันเด้งเลือดขึ้นมาหกล้านมั้ง เด้งเลือดมาอย่างเยอะน่าจะหกล้านจริงอ่ะเออ อ่า phase เนี้ยยังไม่น่าจบได้นะครับแต่ว่าน่าจะไปจบ phase หน้าแล้ว ผมเนี่ยเหลือ item แค่ชิ้นเดียวแล้วตอนนี้นะ อันนี้จะเป็น turn ที่ว่า item ชิ้นแรกที่ผมใช้อ่ะหมดพอดีเว้ยแล้วเดี๋ยว turn หน้าเนี่ย ต้องมาลองดูเชิงก่อนว่ามันตีมาดักหน้าอะไรยังไงตี group attack ดักหน้าหรือเปล่านะฮะ โอเค แต่ turn หน้าเป็น turn ของโกคูนกวนกลับมา เราอาจจะใช้พลังของการชุบชีวิตโกนกมา เล่นได้หรือเปล่า แต่เหมือนว่า ความสามารถในการชุบจะไม่ทำงานแฮะโอ้เวรละ คิดหนักอีกแล้วนะสิโอ้พระเจ้าแล้วผมโอ้โหแม่งกุ๊บโอ้โห คิดหนักอีกแล้วมันแทบบังคับว่าให้ผมต้องใช้เทมป้องกันด้วยซ้ำแล้วมันจะไม่เหลือใช้พอในเฟสสุดท้ายดิแม่ง เอาอีกแล้วเหรออย่างนี้อีกแล้วดิ ไม่ชอบอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้อีกแล้ววะเนี่ย กูเบื่ออะไรอย่างนี้มากเลยอ่ะโอ้ยอะ เพราะถ้าผมไม่กันผมว่า ไม่ work อ่ะไม่ work ต้องกันเว้ย ไม่กันไม่ได้ครับโบลี่ตายครับ ผมไม่เชื่อด้วยว่า damage โกเบฟ้าจะพอในการปิดฉากคนเดียวได้อะ เพราะมันต้องเบิ้ลไงแล้ว passive สาม turn แรกมันหมดไปแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้มีเบิ้ลจาก passive มีแค่เบิ้ลจากกระดานซึ่งก็ไม่อยากจะหวังพึ่งเท่าไหร่เห็นปะไม่ติดนะครับนี่แหละมันโดน group attack ไง ถ้าบูลลี่โดนแล้วเราไม่ใช้ item เราตายแน่ๆนะครับผมว่า อืมไม่ไม่น่า work ไม่น่า work ต้องใช้จริงอะ อย่างน้อยก็ ไปสู้ turn หน้าเนี่ยยังเหลือ item ผลจาก item วิสใช้ได้อยู่นะครับ ก็น่าจะพอสู้ได้ใน phase ที่สาม turn แรกอยู่แต่ก็นะ รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะมันเป็นลางร้ายอะดิเอาละมาโกคูสี่ full power ต้องช่วยพี่น้องประชาชนแล้วนะครับผมจังหวะนี้ มา standby skill ก็ต้องมาแล้วครับ active ปึ๊บ มา เอาละวะเก็บบอลตามสีไว้นะครับ อย่างน้อยจะได้ให้มันได้แบบมีสิทธิ์ในการได้หลอดดกคังเด้งขึ้นมาอะไรหน่อยทางบีสเก็บไปเลยยี่สิบสี่คิ พ่อให้ลูกเลยเต็มที่อ่ะเก็บเข้าไปลุยเข้าไป turn เนี่ยคงรอดและเป็น turn ที่ damage หนักมากๆของ turn เรานะครับ turn เรา damage หนักมาก ปัญหาอยู่ที่ turn ต่อๆมาในอนาคตของเราเนี่ยจะเอาตัวรอดยังไงผมถามแค่นี้นะครับ turn เนี่ยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ แต่ turn ที่มันกำลังจะตามมาหลังๆเนี่ยสิโอ้ยพระเจ้าเอ้ย group attack แม่งทำพิษจริงอะ group attack แบบ ทีสองทีไม่เท่าไหร่ group attack สามทีแล้วยิงโคตรแรงนี่รับไม่ไหวจริง เฮ้ย เอาละครับต้องฝากใครฝากพีกับพวกตัวละครพวกนี้แหละ เขาช่วยทำ damage ไวๆจะได้ ไปไวๆหน่อยนะครับถ้าเรายื้อ turn หน้าได้นะ แล้วกลับมาใหม่เนี่ยผมว่าหลอดดกขังได้ใช้กับโกคูสี่ full power พอดี แต่ ต้องยื้อ turn หน้าให้ได้แล้วซึ่งถามว่ายื้อยังไงในเมื่อ item หมดไปแล้วยื้อยากนะผมบอกให้ ยื้อโคตรยาก turn หน้า ต้องยื้อยังไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ turn หน้ามีพริกส้ม พริกส้มใช้ร่างใจแอนในการยกเลิก group attack น่าจะพอไหวอยู่เฮ้ยมีสิทธิ์อยู่นะ ผมว่ามีสิทธิ์อยู่ผมว่ามีสิทธิ์ ให้ตายเถอะ <laughs> ไม่ชอบความรู้สึกนี้เอาซะเลยทุกคนต้องมานั่งอย่างนี้อีกแล้วอ่ะต้องมานั่งเครียดอีกแล้วฮังเทน ก่อนลาจากขอให้มันหนำใจหน่อยดิเออติดขี้ดิอย่างนั้นแหละเพื่อน อย่างนี้แหละ เอาให้สะใจเอาให้สะสมหน่อย สิบล้านสิบสองล้านว่าไป ติดขี้รัวๆขอขี้เพิ่มขอเบิ้ลเพิ่ม turn นี้ฮังเทน top form จัด ฮังเทน damage แรงกว่าโกคูสี่ full power แล้วผมบอกให้ turn เนี้ย แม่งยิงสิบล้านกี่รอบไม่รู้เอาละโกเบฟ้าเบอร์วายได้ทำงานระบบ ชุดเกราะทันทีแล้วซึ่งดีมาก จะได้มีกัน damage ติดตัวด้วยโอเคผมว่าเรามีสิทธิ์รอดผมว่าเราเรามีสิทธิ์ชนะอยู่ เราต้องใช้เทคนิคของพิกโกโลส้มนะครับใช้ให้มันแบบ เป็นร่างใจแอนก่อนให้มันเอา group attack ออกไปก่อนนะครับ โอเคเอาละผมว่าไหวผมว่าไหวเดี๋ยวเราแปลงร่างพริกส้มก่อน อ่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะขอกอเวลาช่วงนี้เพราะว่าอาจจะเสียเวลาได้นะครับไม่ได้มีอะไรมากแค่เน้นถ่วงเวลาเฉยๆโอเคเดี๋ยวเรา skip เลยแล้วกันทุกคนเอาละครับกลับร่างใจแอนและเทคนิคนี้คือเอาไปใช้ได้นะครับเพราะว่าเวลาร่างใจแอนมันกลับมาเป็นร่างเดิมเนี่ยไอ้พวกแบบที่มันชอบตี group attack อ่ะมันก็จะหายไปเลยของ turn นั้นนะฮะอันนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น มา ทีนี้ มันทำให้เรามีหวังในการอยู่รอดต่อไปแหละครับเพราะว่าพอมันไม่ตี group attack ดักเข้ามาใส่พวกเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ตัวละครเก่งๆอย่างเงี้ยที่มันเก่งหลังยิงอ่ะมันสามารถมีสิทธิ์โอกาสในการเอาตัวรอดได้ไงผมเลยเชื่อว่า turn นี้ ผมต้องรอด เพราะถ้าผมไม่รอดผมจะอยู่ยังไงผมต้องอยู่ต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชน ว่าไงหลานๆไปลุย กูขอร้องนะกูเล่นมาหลายรอบมากขอชนะสักทีเถอะนะ mission นี่คือแบบมันทรหดมากทุกคน ถ้าดวงคุณลงไม่ไม่ตรงล็อกนี่ก็แบบ ทำแพ้ได้ง่ายอ่ะผมบอกให้นะ คือถึงแม้นะ ถึงแม้รอบเนี้ย ผมจะไม่โดนยิงแม้ตายเลยผมรอดไป turn หน้าแต่ถ้า turn หน้า มันยิง group attack ดักหน้าใส่มาสองรอบผมตายร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเผลอๆเนี่ยยิงกรุ๊ปดักมาแค่รอบเดียวอ่ะผมก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันดังนั้น แม่งดวงมาก นะ turn หน้าเนี่ยเป็น turn วัดใจเลยว่าผมจะได้ชนะมันหรือว่าจะแพ้มัน ถ้ามันไม่ได้ group attack ดักหน้านะโกคูสี่ full power จะได้ใช้หลอดดกคัง ที่เหลือแล้วมันจะปิดฉาก สบายๆ perfect แน่นอนแต่ ผมจะได้ใช้หรือเปล่า อีกอย่างคือผมจะรอดจาก turn นี้ไหม รอดไหมอย่าโดนนะโอ้หวาดเสียวมากเลยกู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  กูหวาดกลัวมากทุกคน ผมโคตรหวาดกลัวเลยเมื่อกี้ คือเมื่อกี้แบบโดนไม้ตายแน่ๆโดนปะเนี่ย turn นี้โดนใช่ไหมโดนหรือเปล่าโดนหรือไม่โดนขอร้องขอร้องรอดแบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบตเตือนมาแล้วเอาละอย่าโอเค ลาก่อนว่ะ <laughs> ลาก่อนว่ะลาก่อนเพื่อนๆทั้งหลาย ชัยชนะมันตกเป็นของผมว่ะเออในที่สุด มันก็จบลงแล้ว มหัตภัยครั้งนี้ต้องขอบคุณโอกาสหรือว่า ดวงของเรานะครับค่า lucky ของเราไม่ได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเกินไปนะฮะรอบนี้มันมาอยู่เหมือนกัน ปกติมันชอบเห็นไงชอบเห็นว่ามันชอบตีกรุ๊ปดักหน้ามาทีสองทีแต่ว่า turn นี้ไม่ใช่นะครับ แม่งโดนยิงมาสามแสนเกือบไม่รอด ขนาดโกคูสี่กัน damage ต้องมีนะกัน damage มี defense ห้าแสนนะครับ เป็นที่ยืนยันเลยว่าด่านมันตีแรงจริงๆแหละอืม ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เทมป้องกันคือตัวละครไม่หนาจริงอยู่ไม่ได้นะครับด่านหานี่นะฮะไป สิบห้าล้านหลอดดกคัง ขอจดจอด เค โอ สกินเท่ๆได้บ่นะ พี่บ่าวมาแล้วพระเอกลิงแดงจงมาเออ มันต้องแบบนี้จบสักทีไอ้ mission เฮงซวยหานี่เอ้ย เราโหดมากนะครับ บอกเลยว่าผมเล่นตายไปหลาย take เหมือนกัน เพราะว่ามันมีเรื่องของนั่นแหละโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะก็สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะครับสำหรับ mission full power ของด่านนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ย mission Final Trump Card หรือว่าแค่ผ่านด่านปกติเนี่ยทุกคนน่าจะเล่นผ่านได้เองอยู่แล้ว อันนี้คือมาเล่นแค่ mission นี้เฉยๆนะลองลองจัดตามได้นะครับจริงๆไม่ต้องจัดทีมตามผมนะ เพราะว่าตัวละคร full power เนี่ย ยังมีทางเลือกอื่นด้วย เช่นพวกโกฮังฟ้าเบอร์วายอย่างเงี้ย ที่ผมใส่ฮังเทนมาก็คือผมเชื่อว่าฮังเทนมันรีด damage ได้มากกว่าไง ก็เลยใส่ฮังเทนมาใส่แทนตัวของฮังฟ้า ถ้าเกิดผมใส่ฮังฟ้าเบอร์วายเข้ามาเนี่ยอาจจะ รอดตายมีสิทธิ์โอกาสในการรอดตายได้มากกว่านี้ก็ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของการการ์ดในของมันอยู่ไง ก็เลยแล้วแต่ว่าคุณจัดทีมยังไง แต่นั่นแหละครับ ถ้าคุณผ่าน mission full power ได้แล้ว ทุกอย่างก็ easy แล้วนะครับ ไม่ต้องมีอะไรให้กังวลต่อไปแล้ว อันนี้คือเราเคลียร์แบบเคลียร์ของยากสุดของด่านมันเลย ก็จบเรียบร้อย เพื่อเป็นการฉลองชัยชนะ ผมจะมาเปิดกาชาฉลองให้มันหน่อยละกันไหนๆก็อุตส่าห์ผ่านวิกฤตการณ์อันยากเย็นยากลำบากมาแล้ว มาเปิดกาชาส่งท้ายกันดีกว่าทุกคน อย่างน้อยก็นะ มันเป็น rate คูณสองก็ เผื่อได้ของดีกลับคืนมา เช่น โกคูไค อะไรอย่างนี้ มา เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปทำคลิปยืมเพื่อนเล่นมันต่อแล้วกัน มาห้าสิบเม็ดนะครับ เปิดฉลองหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่อะไรผมอยากเก็บเหรียญเขียวด้วยไง เหรียญเขียวผมใกล้ครบห้าร้อยแล้วจะได้เก็บไว้แลกพวกตัวในอนาคตได้ เอาละมา ดูทรงไม่น่าดีเลยว่ะ บินมาก็ไม่ combo ด้วย เอาละมึง rate คูณสองหลอกลวงกูอีกแล้ว rate คูณสองหลอกลวงกูอีกแล้ว ไม่เคยจะคูณสองจริงๆสักที นะ ยังไง เอาละ เหมือนจะคูณสองจริงนะครับ ได้เอสอา นอกจากจะทรหดจิตใจจากการผ่านด่านแม่งเนี่ย กูไม่น่าเปิดกาชาแม่งเลย เอาล่ะครับ ขอตัว ลาไปก่อนจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวไปแล้ว ทุกคน บ๊ายบายครับ